สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา ACTFOOL Channel
พวกเรา ACTFOOL Channel แล้ววันนี้อยู่กับเพลงที่มีคนขอมานะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า
อืม
D O Land ของ ซี ไนน์ นะครับ featuring กับ วัน เอทีแล้วก็
วัน เอสที
ทู เค
อ่าฮะ
อืมไปไปชมกันเลยค่ะ
อืม
อืม เท่ว่ะ
กูอยากเห็นทีมตัดต่อเขาว่ะ
กูเห็นมึงไปถึงแม้จะตาย yeah yeah Pull up with that gang gang เดียวแรง yeah พวกกูของแท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นิ่งถ้าว่ายังแม่กูรู้มึงแม่ กูไม่แพ้หรอกไอ้สัตว์ปีนี้ไม่แพ้รักษากูพร้อมจะ puff puff Came from the mud mud งานยิ่งกว่ากู tic tac toe อยู่ในเบิร์ด Telling all my brother keep grind to the top และไอ้น้ำที่อยู่ในแก้วพี่ฟ้าพอหน่อยไอ้น้องบอกกับเพื่อนกูไม่ต้องท้อหรอก Not your fault เคมาจากบ้านนอกเป็นธรรมดาที่จะร้องเด็กภูเก็ตคนนี้และพร้อมจะ shine to the star พวกกูเริ่มกันมาจากศูนย์ถ้ามึงไม่เชื่อถามไอ้บอ
อืม ในภูเก็ต
Shake it, shake it เอาซ้ายเอาพวกกูพร้อมออก พวกกูเตรียมตัวที่จะรวยไม่มีไม่พร้อมหรอก กูเช็ดน้ำตาบอกกับตัวเองว่าไม่ต้องร้องดอก มันยังไม่ถึงเวลาภาวนาต่อฟ้าและรอต่อ กูเดินทางไกลมาเป็นปี ทุกวันยังคง get money ต้องการให้เงินเข้าบัญชี อยากให้ทุกวันเป็นวันดีลำบากจนวันนี้ บางครั้งทำให้กูอยากหนีก็ถือเป็นเรื่องที่ยังดี อย่างน้อยกูยังมีมาจี Smoke, smoke, smoke
อืม
smoke จนวันสุดท้าย Smoke, smoke, smoke smoke until I die. Oh.
เสียงแบบเมาเนื้อมาก
ถึงนาทีสุดท้ายกูอยาก
แต่เขาสโมกอยู่
smoke จน
Pull up with that gang gang เดียวแรง yeah พวกกูของแท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นิ่งถ้าว่ายังแม่
โชคดีนะยังไม่สูงเท่า
กูรู้มึงแม่ กูไม่แพ้หรอกไอ้สัตว์
อีกนิดนึง
ฉันว่าลุคนี้เดลเท่อะ
ปีนี้ไม่แพ้รักษากูพร้อมจะ puff puff Came from the mud mud งานยิ่งกว่ากู
อืม
tic tac toe อยู่ในเบิร์ด Telling all my brother keep grind to the top และไอ้น้ำที่อยู่ในแก้วพี่ฟ้าพอหน่อยไอ้น้องบอกกับเพื่อนกูไม่ต้องท้อหรอก Not your fault เคมาจากบ้านนอกเป็นธรรมดาที่จะร้องเด็กภูเก็ตคนนี้และพร้อมจะ shine to the star พวกกูเริ่มกันมาจากศูนย์ถ้ามึงไม่เชื่อถามไอ้บอ
I'm too blessed และกู made it ไม่สนว่าจะใครเป็นอะไร don't regret it. Your girl she tryna test me แต่กูไม่เรียกเธอว่า baby Go around the globe เพราะว่ากูรักในอิสระ ลืมตาดูอีกทีผู้คนมากมายก็เข้ามารายล้อมเวลาฉันผ่านไม่ไหวอยู่กับตัวเองอย่าสนเรื่องใครเขากูเลิกออกจากโรงเรียนกูบอกกับแม่โอเค that's my wrong ตอนนี้กูนั้นแย่เป็นแค่ต้องการสายแล้วก็ไฟเผา I'm getting real high กูลอยไปดาวเสาร์แต่ตอนนี้มีแฟนคนเดียวกูไม่ต้องเอาซาเคยวิงวอนขอร้องพระเจ้าแต่ไม่มีใครได้ยินเพราะงั้นศาสนาเดียวที่กูนับถือก็คือ
อืม
die out bitch
Pull up with that gang gang D O land yeah พวกกูของแท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นินทาว่า you mad กูรู้มึง mad กูไม่แพ้หรอกไอ้สัตว์ปีนี้ไม่แพ้รอสฟ้ากูพร้อมจะ puff puff Came from the mud mud งานยิ่งกว่ากู tic tac toe อยู่ในเบิร์ด Telling all my brother keep grind to the top และไอ้น้ำที่อยู่ในแก้วพี่ฝากพอหน่อยไอ้น้องบอกกับเพื่อนกูไม่ต้องท้อหรอก Not your fault เคมาจากบ้านนอกเป็นธรรมดาที่จะร้องเด็กภูเก็ตคนนี้และพร้อมจะ shine to the star พวกกูเริ่มกันมาจากศูนย์ถ้ามึงไม่เชื่อถามไอ้ปอ
ไอ้ปอกคือใคร
เออ กูกำลังจะเลยไอ้บอกคือใครนะ
อาจจะเป็นคนหนึ่งในนี้ก็ได้ที่เป็นแรปเปอร์ด้วยกัน
กูอยาก จะได้ถาม
อันนี้เราไม่ไม่รู้จักศิลปินทุกคนนะ
เราอาจจะรู้จักศิลปินในนามเขาแต่ชื่อจริงเราอาจจะไม่รู้
อ่าฮะ อืม สนุกนะเพลงอ่ะ
ดี
เออดีดี
ทุกท่อนของทุกคนดีหมดเลยเว้ย
อืมฟังแล้วไม่เบื่อ
ชอบการตัดดีรู้สึกว่าแต่ละสไตล์ของการตัด เอ็ม วี แต่ละมันดู
ฉันว่าดู
อืม
อินเตอร์เนาะดูแบบว่า ไม่รู้จะจะคำพูดยังไง
ดูแบบแรปเปอร์แก๊งสเตอร์
เออแล้วอยากบอกว่าเพลงเนี้ย เรารู้สึกว่าซีนายดูโตขึ้น
อืม
ดู ดูไม่เด็กน้อยอ่ะคือไม่ได้บอกเพลงที่แล้วดูเด็กน้อยนะแต่
อืม
เพลงเนี้ยทำให้รู้สึกว่าเขาเติบโตขึ้นเว้ย
ใช่
อืมทุกคำ
เออไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแล้ว charac
มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เออเขา
เขา
อืม
แล้ว character เขามาดูเท่ดูเติบโตดูแบบ
มีการเติบโต
เฮ้ยดู เออเขาเติบโตขึ้นอะจริงๆจริงๆแบบผลงานเขาพัฒนาขึ้นจริงๆส่วนใน
อืม
เอ็ม วีอะ
อืม
มันรู้สึกว่า มันเรียกว่าแบบมืออาชีพดีกว่า
มืออาชีพขึ้น
เออมืออาชีพขึ้นทำดีขึ้น
อืม
แล้วก็ฟังดูแล้วดูเป็นแรปเปอร์อะ
อ่าฮะ
ดูเป็นดูเป็นแรปเปอร์มากขึ้นจริงๆอะแต่มันก็จะมีบางท่อนบางตอนไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าเหมือนนะ เรานึกถึงยังกูอยู่ดีเราก็นึกถึงยังกูแล้วฟังแล้วเรานึกถึงกูไม่รู้ทำไมอ่ะเออแต่ไม่ได้บอกว่าเพลงนี้เหมือนเหมือนเพลงของยังกูไม่ได้เหมือนเลย
<laughs> อืม อ่าฮะ
เพราะเพลงแรปเปอร์อ่ะมันก็จะมีกลิ่นอายคล้ายกันนั่นแหละ
อืม
มัน มันจะบอกว่าเหมือนไม่ได้มันคือสไตล์อยู่แล้วเออแต่พอฟังเพลงนี้แล้วทำไมอยู่ดีหน้ายังกูมันลอยขึ้นมาไม่รู้ทำไมเหมือนกันเออ
อืม อืม
feel feel นี้อ่ะ
อืม
คุณแบงค์ไง
ก็ เป็นสไตล์ที่ ที่เรายังหมายถึงว่าเราเคยเห็นแล้ว
อืม
กับกับการที่ซีนายเคยทำแต่ว่า
อืม
มันเป็นอีก part หนึ่งที่รู้สึกว่า มันทำได้ดีขึ้น
อืม
ตามประสบการณ์ของเขาเออผมชอบการที่เขาแบบไม่ได้ถ่ายแบบ
อืม
แบบเดิมอ่ะเขาก็มีการที่จะแบบเล่นมุมกล้อง เล่น transition หรือกับแบบ มันในบางซีนที่มันมีดนตรีในการ เหมือน diff อะ
อืม
เปลี่ยนซีนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูน่าสนใจมันดูแบบ น่าสนุกอะ
อืม
อืม
อืมก็ฝากเพลง D O Land นะ ครับผมของซี
Pull up with that gang gang
ไนน์ นะครับ แล้ว ก็
D O Land yeah พวกกูของ
วันเอส
วัน
ที
แท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นินทาว่า
เอส ทีแล้วก็ทูเคครับผม สำหรับคลิปหน้าเราจะ react เพลงอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
you mad กูพวกมึงแม่ กูไม่แพ้แล้วไอ้สัตว์ปีนี้ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แพ้ จะ puff puff เกม for the mud ง่ายยิ่งกว่ากู tic tac toe อยู่ในเบิร์ด Telling all my brother keep grind to the top และไอ้น้ำที่อยู่ในแก้วพี่ฝากพอหน่อยไอ้น้อง